สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับผม พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับ พระอาจารย์ว่ามาด่วนนะครับผม <laughs> จะปล่อยให้ต่องวดเลย นะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ มาย้ำให้นะครับ โค้งสุดท้ายก็มาย้ำให้ พระอาจารย์เน้นคักนะครับผม 903 03 นะครับ พระอาจารย์ว่าเน้นชุดนี้เด้อบ่าวเฒ่าเด้อ นะครับท่านผู้ชม มี FC ได้โชคได้หมานำพระอาจารย์ในบอพี่น้องนะครับ เอาพระอาจารย์บอกมาด่วนนะครับผม พามารับชมต่องวดนะครับ จะปล่อยต่องวดเลยนะครับ
ถ้าถึงบอกเข้าแขนแตกว่า
<laughs> ไม่แตกครับพระอาจารย์ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
ใช่เดินพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับผมฝากทำบุญครับผม
สาธุอนุโมทนา
สาธุนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับชุดที่พระอาจารย์เน้นนะครับ 903
ใช่
พระอาจารย์ไม่หมุนอย่างเงี้ย <laughs> 6เนี่ยนะครับ 603 79 นี่พี่น้อง โอ้ยแม่นคัก
ก่อนหวยจะออก
ครับ
ฉันฝันเห็นโยมผู้หญิงตายคนในบ้านนะ ตาย2 ครั้ง
ครับ
แล้วตอนนี้ลูกสาวเขาเอาเงินมาให้ 3,000
พูดดังนิดนึงพระอาจารย์ ครับ
เอาเงินมาให้ 3,000บอกเอ้าตายแล้วทำไมเอาเงินมาให้อีก 3,000ก็เลยไม่อยากจะซื้อเลยเมื่อวาน
ครับ ครับ ได้ไหมเห็นพระอาจารย์เน้น 03 เลยนะ โอ้ เพราะว่าอาจารย์ย้ำผมอยู่วันนั้นน่ะ พระอาจารย์เลขทูปถ้ากลับตัวนี้นะ
ใช่
76 เป็น 79 นี่
แต่ในตำรามันมีนะ แต่เราไม่ได้จับให้เห็นว่ามันออกไปแล้ว
ครับ
ผมก็ไม่รู้ก่อน7ไอ้9นี่มันจะมาตลอดนะ
ออกดีนะ
ใช่
เป็นเลขขยันออกนะพระอาจารย์นะ 79 เนี่ย
ใช่ ถึงไม่จับว่า
เลยไม่จับ
เลขมันออกแล้วจะไม่จับให้
ครับผม
เพราะนิสัยฉันถ้าเลขออกปุ๊บแล้วมันจะไม่จับให้ ก็เหมือนอย่างชุดนี้เห็นปะ
ครับ
ที่มา2 งวด
603 ครับผม
ออกงวดเว้นงวดอ่ะเห็นปะ ไงนี่มาทำงวดใหม่ให้เลยดีกว่า
ให้พระอาจารย์เขียนให้เลย เดี๋ยวพระอาจารย์เนี่ยครับลิงเงี้ย ครับ เตรียมมาให้แล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ใช่
นี่แหละครับพระอาจารย์บอกมาด่วนนะพี่น้องเนาะ
เห็นบอกเท่าบอกว่า มาทำต่องวดเลย
<laughs> ถามพระอาจารย์ได้เลยไหมพระอาจารย์บอกได้เลย มาได้เลยนะพี่น้องเนาะ
ได้มาได้เลย
ครับถ้าพระอาจารย์บอกได้แล้วก็เลยเข้ามาหาพระอาจารย์เลยท่านผู้ชม ครับ <coughs> 16 มีนาคม 2567 ตามสูตรเหมือนเดิมนะพี่น้อง
เอาตามสูตรนะ
ครับ
เดี๋ยวจะว่าไปลอกเลียนแบบใครหรือเปล่าไม่มีนะ
ลงก่อนเลยนะพระอาจารย์นะ
ใช่
โอ้ในตารางงวดนี้ไม่มีเก้า
ไม่มีเก้านะ
ไม่มีเก้า
ไม่มีเก้า
วันนี้ โอ้วันนี้ได้สามตัวเลย วันนี้พระอาจารย์ให้สามตัวเลย ยังไม่เน้นให้
ยังไม่เน้น
ครับเขียนให้ สามตัวสองตัวไปก่อน
วันนี้จะเยอะหน่อยนะ
งวดนี้หลายคู่ครับพระอาจารย์
ใช่ใช่
งวดที่แล้วนี่ก็ สองตัวแค่สี่คู่เอ้ยหกคู่
ก็คือเพิ่มมาคือ มันจะมาอย่างนี้ อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่า จะ
ครับ
ให้ FC หาตัวไหน
ครับ
ให้หาคือให้หาเนี่ย ให้หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ให้หาลอตเตอรี่เอาไว้
สี่คู่นี้ หาลอตเตอรี่ไว้
ใช่
ก็หลายตัวกันนะพระอาจารย์
ใช่ พูดชุดเนี้ยชอบชุดนี้
ครับชอบสี่ชุดนี้
ใช่สี่ชุดนี้
นะครับ แต่ยังไม่ว่าท่านเน้นตัวไหนยังไม่เน้น
ยังไม่เน้นคือให้หาลอตเตอรี่เอาไว้หาลอตเตอรี่เอาไว้ยังไม่เน้น
ครับผม 70 16 71 60
ใช่
นะครับจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ
อาจจะมา70หรือ60นี่ก็ได้ เพราะ7เข้ามา
พระอาจารย์วัดป่า
ตลอด 9นี้9จาก6เป็น9แล้ว
ครับ เก้านี่เดินดีนะอาจารย์ปีนี้ทั้งปีครับผม
ใช่ เพราะว่าถ้า อาจจะ เป็น60หรือ90ก็ได้
ครับ
ให้กลับเอา
เพราะว่าสายจากนครพนมก็เน้นเลยว่าปีนี้ให้ยืน
ยืน 9ยืน9นะ
หลักเก้าไว้ ครับเขาบอกว่าให้ยืนเก้าไว้เลย
จะรอเลขแม่บ่าวเฒ่าเมื่อวานนี้ว่าจะตัดสินใจซื้อแล้วนะ
ครับ <laughs>
ว่าจะตัดสินใจซื้อแล้วนะ
ครับ
โยมเขาก็มาตั้งหลายคน ก็บอก เอาตัวเดียวนี่แหละเอา903
ครับ
พากันแยกกันแล้วก็พากันซื้อแต่3ตัว2ตัวไม่ซื้อ
ครับ โอ้สองตัวไม่ตัดเลยอะพระอาจารย์
ของพวกโยมเขาไม่ตัด
โอ้โยมเขาเอาแต่สามตัว
ใช่
เนาะน่าจะแบบว่าพระอาจารย์ได้ว่าเออเก้ากับหกกลับตัวไว้หน่อยเด้อ เป็น603
30ถูกทั้งไอ้03ถูกทั้งหมู่บ้าน
03ถูกทั้งหมู่บ้านเลยโอ้บอกญาติโยมไปเยอะไหมพระอาจารย์
แล้วเลขไม่กันด้วย
ใช่เลขไม่กันด้วย
แล้วก็97ก็ไม่กัน
ครับ
เขาถูก03ทั้งหมู่บ้าน
อืม ครับผม
บอกกระทั่งอาจารย์ใหญ่บอกอาจารย์ผมจำได้นะว่า มันงวดนี้ผมจำได้มันออก30กับ57นะ
ครับ
อาจารย์ก็
แต่มาหาพระอาจารย์วันนั้นน่ะใกล้รู้สึกมาใกล้ๆวันนะครับท่านผู้ชมมาโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็เนี่ยเน้นให้เลย
ใช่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 
นะครับ903นะพระอาจารย์วันนี้นี่แหละ903กับ750
แล้ว ที่ว่าฝันว่าที่เงินไอ ที่เขามาทำบุญ
เขามาบ้านทำบุญ
ทำบ้านใหม่ ไปดูอายุเขาน่ะ67แต่เราไม่กลับหัวเอา
ครับ เลขทูบนี้นะครับอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
คืออยู่ในชุดเนี้ยมาหมดเลยทั้ง79ทั้ง603เนี่ยในชุดสูตรตารางของพระอาจารย์งวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ของเก่า
ออกทั้งสองงวดเลยนี่สองงวดนี่งวดหนึ่ง
ครับ งวดนี้ท่านผู้ชมนะครับงวดนี้ นะครับจับในสูตรได้เลย นะครับ พระอาจารย์ก็จับในสูตรนะ816 470เอ้า262ไม่มีพระอันนี้เลขอะไรพระอาจารย์ เลขหนึ่งนะ
เอา เขียนผิด
เอา
ขอโทษขอโทษ
816มีแล้วนี่พระอาจารย์
ขอโทษขอโทษ
อันนี้คือเลขอะไร
อันนี้ค่าที่เอาฉันคิดอะไรเพลินๆไปขอโทษขอโทษขอโทษ
สีแดงขีดออกก็ได้พระอาจารย์
เนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษ
นะครับเดี๋ยว FC จะงงว่าเอ๊ะตัวนี้อะไร
เงงฉันขอโทษขอโทษอันนี้ไม่เอานะ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอา
อ๋อพระอาจารย์ไม่ได้เอานะท่านผู้ชมตัวนั้น
ขอโทษขอโทษนะขอโทษขอโทษ
มันก็จะเป็นที่จริงก็จะเขียนเป็น816แล้วพระอาจารย์
ใช่
แค่สองหาง
สองหาง
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ตัวนี้ไม่ใช่นะ FT เด้อ กล้าทิ้ง
นะครับ3ตัว816กับ470แต่พระอาจารย์ยังไม่เน้นนะสองหางนี้ยังไม่เน้น นะครับ2ตัวมี70 16 46 83 71 60พระอาจารย์ว่าหา จองฉลากกินแบ่งจองลอตเตอรี่สั่งจองไว้เลย70 16
71
71 60นะครับผม
แต่ฉันจะซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้คู่นี้แหละ
อันนี้เลยครับผม
ใช่ฉันจะซื้อ
หา 816นี่เลยครับอาจารย์
ใช่ใช่
816กับ470ท่านผู้ชมนะครับ
แล้วบ่เท่าแสนแตกวะ
ไม่แตกพระอาจารย์
<laughs> ถูกแต่97ใช่ไหมไอ้ 79
<laughs> ถูกแต่79ครับผม ได้อยู่พระอาจารย์ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ยังไงล่ะ
ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ผมซื้อความฝันด้วย50อะไรนะของผมนะ51อะไรด้วย ครับท่านผู้ชม นะครับ ลอตเตอรี่พอดีวันสุดท้ายมันก็ไม่มีแล้ว7997
ใช่ไม่มีแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่ยังไม่ได้ตรวจ
งวดนี้ขาดทุนนิดหน่อยฉัน
อ่ะ ยังขาดทุนเหรอพระอาจารย์
ยังไม่ได้ไปเอามาเลย
อ๋อ เงินหวย อ่ะ พระอาจารย์ก็โชคหมานอยู่นะพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้นะพี่น้องนะ 16 มีนาคม 2567
เมื่อวานถูกทั้งหมู่บ้าน
03 นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่
ผมยังว่าอยู่ เอ๊ะ พระอาจารย์ให้ 903 แต่ทำไมตัวนี้เป็น 30 พระอาจารย์ก็ว่านี่ก็กลับตัวนะครับ 03 30 นะพี่น้องเนาะ ให้ต่องวดเลยไม่ต้องรอ วันนี้ก็วันที่ 2 เอง
วันนี้เพิ่งวันที่ 2 ยังไว้
อีกหลายวัน
อีกหลายวัน อีกหลายวัน
อีกหลายวันเด้อพี่น้องเด้อ
จะจุดธูปวันที่ 9
พรุ่งนี้ใช่ไหมวันพระพระอาจารย์วันที่
ใช่
3
วันพระจะ
8 ค่ำใช่ไหมพรุ่งนี้
ใช่ ใช่ ใช่
8 ค่ำใช่ไหมพระอาจารย์
จะจุดธูปวันที่ 9 นะ
ครับ
จะจุดธูปวันที่ 9 จะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้
อ๋อ วันที่ 9 นี่เป็นวันพระ พระ อ๋อ วันที่ 3
วันที่ 3 กับวันที่ 9
ครับ
แล้วก็วันที่ 17
เอา ต้องมาวันที่ 10 ดิพระอาจารย์ พระอาจารย์จุดตอนเช้าหรือจุดตอนกลางคืน
จะจุดตอนเช้า
จุดตอนเช้าเหรอครับผม
บ่าวเฒ่าจะมาวันที่ 10 11 อะไรก็ได้
อ๋อ ได้ใช่ไหมครับผม อ่ะ นะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ พระอาจารย์วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อได้โชคนำพระอาจารย์อีกนะครับ พระอาจารย์ว่าหาจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลย 70 71 60 61 นะพี่น้องเนาะ 4683 ก็เป็นตัวกันตัวรอง 3 ตัว 816 470 กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์
จ้ะ สาธุ เจริญพร ขอให้เอฟซีถูกหวยรวยเบอร์กันอีก
สาธุครับผม ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พ้อกัน